อือฮึ
สบายดีลุงป้าเมื่อกี้นี่พ่อมาส่งเขามาแต่สวรรค์
โอ้ยจบจ้า
อีพี่ปองขอดลูกสาม
หืมเก้าโตครับ
ออโต้ทุกเจ้า
ยับออก ทักทายสบายดียามเย็นพี่น้อง อืมอืม
ชิมอนก่อนอยากมันดัง
ทิมน้อยฮากามาแต่สวรรค์ ทักทายสบายดียามเย็นนะพี่น้องเด้อหิวข้าวแต่บ่กินข้าวกินองุ่น
ลูกคนนี้มึงไม่สนใจ
เอาลูกก็บ่ขอเงินนั่นน่ะมาถอกค่าเทอม
ขอโทษอย่าง
ก็เฮียน
โอ้ยลืม
อ่ามานี่มานี่
ออกก็ได้
อืม อ๋อ
คิดหอดแม่ คิดหอดแม่
เลยอืม
คิดหอดแม่
ลูกไปหากันมาแต่สวรรค์พี่น้อง พอคนมาส่งเมื่อตั้งแต่วันศุกร์ตอนแรก หากันมากินเนี่ย กินฮอดแม่กินฮอดแม่ลูกกับ องุ่นอันนี้ใครเคยกิน อืม อืม
เอ้ยห่วงแม่ แม่มันโกรธห่วง
อืมมันห่วงอ่ะ
แม่ตอนมันไปดินมันมามันมาหาลูกมันถ้าลูกมันบ่ห่วงมันเสร็จเนี่ยอืม
ทักทายสบายดีจ้า ฮะ องุ่นยังก่อนเนี่ย องุ่นยังก่อน
องุ่นเขียวเฮิน
องุ่นเจ้าองุ่นยังเอ้ยเฮียโหซื้อมัน เจ้าองุ่นยัง หิวข้าวต้องกินหมักไหม้เอาพี่น้องเพราะว่ามันสี่โมงแล้วไปหิวข้าวตอนนี้ค่ะ อืม
แม่แม่เขาเอิ้นแม่ได้ยินเสียงไผ่แม่ก็เลยหันน่ะแม่ก็เห็นเฮาบ่ะ
อืม อืม ทิพน้อยซื้อมาแต่สวรรค์ ทิพน้อยเมื่อสวรรค์ตั้งแต่วันศุกร์หากามากินนี่
มึงบ้า
เพิ่นก็เลยซื้อหมักองุ่นแล้วก็
มอง
ซื้อหมักกีวีแล้วก็ซื้ออั่วได้อั่วลูกข่อยได้หมักไหม้ก็ได้อั่วพี่น้อง สบายดีเจ้า
แม่ขนมมันมีหลายมันไปใส่
อืม อืม
ขนมมันมันมีหลายได้แม่
ทักทายสบายดีเด้อสบายดีสิบสองคนโดย
แม่ ขนมมันมีหลายได้เย
นะแต่ตู้เย็นไหมล่ะ
เอามาให้เขาแม่
เอาไป
อยู่เย็นทั้งทั้งมือทั้งลุ่ม
ของเทิง
แม่ เออ
มาพี่น้อง กินหมากองุ่นยังก็
ทั้งทั้งบ่แม่
โดย น้อง เบยังไงคะถ้าไม่ใช่ เบแล้วจะใครคะ น้องเบยังไงคะถ้าไม่ใช่อะไรคะ คุณฮาชิ อะไรคะ มาพี่น้องทักทายสบายดีตอนเช้ามากินองุ่นมาอ่าตัวองุ่นทิพน้อยซื้อมา ทิพน้อยเราเป็นคนมากินองุ่นพี่น้องอืมแต่องุ่นพี่ยังข่อยกับบ่ฮู้ดอก ทิพน้อยซื้อมาก็เลยกิน พอดีพอดีน่ะอยากข้าวก็เลยกินบางไม้แทนทักทายสบายดีเด้อสบายดีสามสิบสองคนสบายดีตอนสี่โมงพี่น้อง
แม่คือสามสิบสองคน
เด้อ อือฮึ หิวข้าว ก็เลยกินหมากไม้แทนพี่น้อง กินสี่ห้าลูกอิ่มแล้วเดะนี่ กินข้าวสบายดีเด้อ สบายดีสิบแปดคน
ที่แปดคน
เนี่ยก็มีสิบแปดคนลูก ฝากกดไลค์ให้หน่อยเด้อ ล้างไหม ล้างสิคะ นี่นี่มันยังเปียกอยู่เห็นบ่นี่ มันเปียกอยู่ค่อยล้าง ล้างพี่น้อง <chuckles> ล้างจ้ะ ล้างอยู่จ้ะ อือฮึ จักโลนั่งค่ะ อ่ะ
สิบโล
สองโลเนาะ
แม่
เอามันสองโลพี่น้อง
เลือก
น่ะ อืม หมาเขียวๆไปเนี่ย
เอ๊ะ
หิวข้าว อิ่มไม่ได้นี่
เอ๊ะ
เริ่มอิ่มแล้ว อืม นิดน้อย <chuckles> คนขี้ดื้อพี่น้องเอ้ย คนขี้ดื้อ <chuckles> คือคิดฮอดเจ้าแม่วะ อืม บอกแม่
คิดฮอดแม่
คิดฮอดแม่พี่น้อง กายในแม่สิไปทำงานฟ้า <chuckles>
เขาก็เลยให้ให้อ่อนเนี่ย
ไม่ใช่แหวนเพชรค่ะ <chuckles> ทักทายสบายดีสิบเก้าคนเด้อ ไผหิวข้าวต้องกินหมากไม้แทนพี่น้องนี่ องุ่นมันเห็นเฮาอิ่มไว เพราะว่ามันมีรสชาติหวานเด้ อื้อ โอ้ย จอบช่องอ้ายมาตั้งโดน อืม สบายดีพี่น้อง หิวข้าวแต่ว่ากินหมากไม้แทน บ่ค่อยอยากลดหุ่น กินหมากไม้ กินนมเอา เจ้ามัง เจ้ามังงุ่น อันงุ่นยังเขาเอิ้นนะ ทิพน้อย ทิพน้อยซื้อมา แม่ก็กิน ทิพน้อยซื้อมาแม่ก็เลยกินพี่น้อง นี่ดิ องุ่นนี่พวงมันใหญ่ๆไผสิกินหมด ต้องกินประมาณห้าคนจะได้หมด สวัสดีค่ะ คุณสุเทพ มิ้นอยู่สวรรณเขตเด้อไปไปดินน้ำหมูลูกหมูมาหาได้เอิ้นหมูมาลินไหม นี่
ไม่มาแพ้หมูมีเครื่องเล่นไหม
หมูมาหาเจ้าแต่เช้าพูเขาว่าเจ้าเมื่อสวรรค์
แม่นบอก
สบายดีเด้อ เพิ่งจะเอามาดูเหรอจ๊ะ
ค่อยมีเครื่องเล่นไหม
มาพี่ มาพี่คนมีหมักไหม้เพิ่ม กินขนมหนึ่ง
ไม่เสียเงินก็ไปได้
หยั่ว หยั่วหมูหยั่วหมูมาลินน้ำ ถิ่มน้อยหยั่วหมูมาลินน้ำไม่เอิญมีขนมเพิ่มเนี่ย มากินขนม หยั่วให้หมูมาลินน้ำ <laughs> หยั่วให้หมูทิมน้อยมาลินน้ำอืมต้องมีขนมโลพี่น้อง มาแต่เช้าพูคอยบอกว่าทิมน้อยเมื่อสวรรค์ทุกคนก็เลยกลับเมื่อ มาในทิมน้อยออกมาเลยทิมน้อยเอิ้นคอยมีเครื่องลิ้นไหมอันนี้แหละเพิ่นเอิ้น รู้สึกเมื่อยๆพี่น้องสร้างเป็นมื้ออื่นมื้ออื่นจะไปตรวจเลือดอืมให้ให้ด็อกเตอร์มาเอาเลือดอยู่เฮือนไปตรวจ ให้ด็อกเตอร์มาดูดเอาอะนะมาดูดเอาเลือดแล้วก็ไปตรวจอยู่โรงหมออืมมื้ออื่นเช้าด็อกเตอร์สิมาแว แบบรู้สึกว่ามันเยื่อๆแบบมันเจ็บหัวน่ะค่ำมาแล้วเจ็บหัว ก็เลยว่าสิตรวจเลือดเบิ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้มินเด้อพี่น้องเด้อทักทายสบายดีตอนตอนเย็นพี่น้องตอนนี้ก็สี่โมงยี่สิบสาม อยู่บ้านจ้า อิ่มเลย ก็กินไปจากหมากบ่จือประมาณสิบกว่าหมากเศร้าหมากนะ เออมา
แม่พาไปฉี่แม่
เอาลูกเปิดค่ะเปิดเด้ลูกประตูใครอยู่ลูก
เอายา
ไปไปแม่เน่มึงอยู่ ไปแม่ไปเข้าห้องน้ำฮะ
เอายา
พ่อแน่มึงอยู่
เอายา
เอามาย่างแล้วนุ่งอยู่บ่สลิปนะอ้าว
แม่
เกี่ยวไป สลิปกับบ่นุ่ง ติดหน่อยสลิปมานุ่ง
นี่เรียกอะไรปะนี่
อืม อืม ไปได้ไหมไปกี่น่ะ
แบบ
เนาะอดเดินนางอันนี้
เกมไม่ใช่เกม
เจ้าคืออดบ่
ไม่ได้โอ๊ต
สวัสดีค่ะคุณวินัย
จะไม่ได้หรอก
องุ่น กินไปด้วยคุยไปด้วยนั่งอยู่ในเปลได้พี่น้องนอนไปกินไปนำว้าย สนุก <laughs> กินไปด้วยนอนไปด้วยคุยไปด้วย อืมไม่ได้ไปไหนวันนี้อยู่บ้านจ้ะ นอนหลินในเปลนี่แหละพี่น้อง บ่ได้ไปใส่ <laughs> คนบ่มีเวียกเนาะอย่างได้ซะ อืมมื้อนี้ก็วันอาทิตย์หมดมื้อ คนบ่มีเวียกอะเนาะอยู่บ้านอืมสิชบกับ อือฮึ หวานพี่น้อง หวานหวาน อืมนายอย่าไปหยอกหมานะ
มามันบ่ได้ห่วง มันยากมันเต้ว่ะ
พอได้หิวข้าวแล้วกินหมากไม้แทน อิ่ม ลดหุ่นไปในโตเลย ทิมน้อยหากะมาแต่สวรรค์พี่น้องเอ้ย ทิมน้อยเพิ่นเมื่อสวรรค์ตั้งแต่วันศุกร์พุ่นพ่อเพิ่นหากะมาส่งกินี่ ได้หมากไม้ได้หมากองุ่นแล้วก็ได้หมากกีวีแล้วก็ได้ ได้นมแพ็คหนึ่ง แล้วก็ได้อะนะ อั่วสองโล เงินค่าเทอมยังบ่ได้ให้นะ มื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบหกละ
วันที่สิบหกมันมันจะกำยังแหละ
อืมพี่น้อง กินขนมต่อ <laughs> มาเด้อมาเด้อกินขนมต่อจ้ะ ขนมทิพน้อย กินนำลูก อืม
แม่มันห่วงบักเวียง
จะเห่า
แม่มันเห็นมันนี่แหละมันเห็นไปหาบักเวียงแล้วมันเห็นมันเนี่ย
อืม อืม อืมเบาเวียง
อืม
ให้ได้จังบ่บัก <laughs> คือจ่อยอยู่บ่ล่ะจะกินหมากไม้จะกินขนมเนาะ คือจ่อยอยู่บ่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้มินแหน่เด้ออืมลมแฮงๆลมมาเปิดพัดลม <laughs> ลมมาเปิดพัดลมพี่น้อง <laughs> ข่อยกะ
เอากินขนมต่อ
มอไหมลูก เอาจับหมาไปล้างมือก่อน ไปล้างมือลูกจับหมา
ไม่ได้จับ
บ่ไปล้างมือก่อน
ไม่ได้จับหมา
ไปล้างแล้วลูก
ไม่ได้จับ
ไปล้าง ไปล้างมือก่อน
แม่ป้อนมาเลยเหรอ
ป้อนขนมบ่น่าสิป้อนมา
แม่น
เออนางอันนี้
ชอบอะไรล่ะ
ผมอะคือบ่มัดดีๆ
อืม
อืมเนาะ อย่ามาดูมานี่แม่สิถาม มานี่แม่สิถามเดี๋ยวสิถามสิถามทิพน้อยว่าเมื่อสวรรค์เป็นจั่งใด เป็นไงลุงม่วนบ่
หมด
จะอยู่กับไผ
น้ำแม่ใหม่
อ้าทิพน้อยอยู่นำแม่ใหม่พี่น้องเราบ่ได้ตีจ้ะบ่ เราแพงจ้ะบ่ โอ้ยจบหลายจุมเจ้า มีคนเลี้ยงซอยเนาะก็ดีคือกันอืม เป็นไงลูกม่วนบ่
ม่วน
ม่วนบ่เออจะนอนกับไผ
นอนกับแม่ใหม่
นอนกับแม่ <laughs> นอนกับแม่ใหม่อยู่ลูก
แม่
เด็กน้อย <laughs> ม่วนบ่แหละ
ม่วน
บ่แม่ใหม่กับแม่ไผสวย
ม่วน อืม
<laughs> ซุมเจ้าลูกข่อยสร้างได้ย่องแม่เจ้าของได้พี่น้องบ่ได้ย่องคนอื่นได้ อืม แม่ใหม่น่ะแม่ใหม่น่ะมีเป็นสิบก็ได้ลูกแต่แม่แท้ๆเจ้าน่ะมีผู้เดียวเข้าใจอืมพ่อใหม่ก็คือกันมีเป็นสิบก็ได้แต่ว่าพ่อแท้ๆเจ้าก็มีผู้เดียวโอเค
เด้อ
เนี่ยอืม ลูกต้องเป็นคนจบเด้อ
เราอยากได้หมักเขาได้หมักซิบ
อื้อเป็นโอ๊ย
ซิบ
คือหอมแท้
สื่อ
หอมแท้ อืม หอมแท้
ต้องอาบน้ำ
อะ อาบน้ำแล้ว โอ๊ย จบหลายพี่น้อง หาก็มาแต่สวรรค์ อืม
บ๊ายบาย
<laughs> ไป ๆ เขียวไป เจ้านี่ เออ มาปิดหน้ากล้องข้อยล่ะ ทิพน้อยเพิ่น เพิ่นอยู่กับแม่ใหม่เพิ่น เพิ่นว่า อืม มีคนเลี้ยงช่วยดีล่ะพี่น้อง
แม่มีคนเลี้ยงสอดอยู่คือพ่อเฮากับแม่เฮา
โดย จบหลายลูก อืม แพงคนเลี้ยงหลาย ๆ เด้อ ไผ
ถ้าแพงแม่กับผู้ใหม่กับ
หือ
พ่อเฮา
เด้อ เออ แพงแม่ แพงพ่อ แพงแม่เฒ่าเดะลูก แม่เฒ่าเลี้ยง
บ่แพง
อ้าว บ่แพงแนวใดลูก แม่เฒ่าเป็นคนเลี้ยงได๋ ผู้ให้ ผู้ให้เกิดบ่ประเสริฐเท่าผู้เลี้ยงเดะลูก ข้อยให้เจ้าเกิดมาได้ แต่ว่าข้อยบ่มีความสามารถเลี้ยงเจ้าได้บางเทื่อน่ะ เห็นบ่บางเทื่อข้อยจั่งฝากนำแม่เฒ่า อืม
บานาน่าโบ๊ทบานาน่าโบ๊ทบานาน่าโบ๊ท
ลูกต้องแพง แพงแม่เฒ่าเด้อ แม่เฒ่าเลี้ยงลูกได๋
บ่
อืม
แพง
แพงลูกแพง
เฮาสิแพงแต่แม่คนเดียวแหละกับแม่เฒ่า
พี่น้องเรา บ่แพงแม่เฒ่าพร้อม
เฮาก็แพงแม่เฒ่าอยู่
<laughs> เอาหยังมาทำ นางน้ำทิพย์อันนี้ เออ <laughs> สติ๊กกันพี่น้องเอ้ย กินขนม อือ ทิพน้อย อืม ดีใจแหละพ่อมาเอา สองทิศสามทิศพ่อจั่งมาเอาเทื่อหนึ่ง อืม
เฮาคุยกับแม่
ถ้าถ้าข้อยมีอันน่ะ มีเวียกเฮ็ดงานทำ ข้อยมีรายได้ข้อยก็สิบ่ဆောดอกซุมเจ้าเอ้ย สิบ่ဆောพ่อของลูกดอก อืม บ่ဆောของข้อยก็คือหมายความว่าจั่งใด ก็คือแบบเรามีรายได้แล้วเราก็บ่เอานำเขาว่าซั้นซะ อืม เขาอยากเอาไปเฮ็ดหยังก็เรื่องของเขาหั้นนะ
บิ๊ก
อืม ลูก ลูกข้อยนี่ข้อยก็เลี้ยงได้อยู่พี่น้อง อือ เลี้ยงได้อยู่ พอไปพอมาอยู่ลูกตัวเองเนาะ สิบสิชั่วซาวสิชั่วก็ยังลูก เห็นบ่บางคนก็ คือข้อยก็ส่ำทิพน้อยนี่ข้อยเลี้ยงสบายพี่น้อง สบายก็คือมีหยังก็กินหั้นนะ เลี้ยงแบบ เลี้ยงแบบพอเพียง เลี้ยงแบบบ้านบ้านเราหั้นแหละ แม่กินหยังลูกก็กิน กินแกงเป็ด กินแกงหน่อไม้ลูกก็กินไปนำแบบน่ะ อืม คือสมัยตั้งแต่พ่อข้อยเลี้ยงแต่ข้อยคือกัน กินหมด สัตว์ป่า อือ สัตว์ป่า อาหารป่ากินหมดพี่น้องเอ้ย แต่กี้พ่อเลี้ยงก็ทุกข์ได๋ อืม ก็บ่คิดว่าตัวเองสิมาเลี้ยงลูกตัวเองอีก อืม สบายอยู่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าอันน่ะ น้าสาวแม่เฒ่าก็แพงทิพน้อยนั่น คือข้อยเนาะ ข้อยเป็นลูกนี่ข้อยปะหลานเมี้ยนนำแม่เฒ่าก็ แม่เฒ่าก็เอาได๋ อืม
เฮาบ่อยากให้แม่ป้าหลาน
สบายดีจ้าพี่ส้ม
เฮาบ่อยากเฮาบ่อยากให้แม่ไปลิ้นเฮาบ่ได้นอนนำแม่หลายคืนแล้ว
อืม <chuckles> บ่อยากให้แม่ไปหลิ้นพี่น้อง อืม นอนนำแม่เฒ่าแล้วมันร้อนเพิ่นว่า เดี๋ยวนี้ไคแน่ช่วงนี้มันเป็นฤดูหนาวเนาะ ลมก็มาเลย สบายดีนะแม่ลูก สบายดี สบายดีเด้อ โอ๊ย คนสวย
คนสวยแม่กับคนดำ
อา ๆ ๆ โทษเด้อ ข้อยสิถามเด้อ อ่า ตอบตามความจริงเด้อ เด้อ มาแนมกล้อง เอฟ ซี สิเป็นพยาน แม่กับแม่เก่ากับแม่ใหม่ผู้ใดงาม
แม่เก่า
แม่เก่าพี่น้อง เออ ทิพน้อยสุดยอดเลย ทิพน้อยรู้จักญ้องแม่เจ้าของเด้อ เอาเอามาไทยนำกันเลย ทิพน้อยยังไม่มีพาสปอร์ตอืมถ้าทิพน้อยได้พาสปอร์ตก่อนเดี๋ยวมินจะเอาลูกไปถ้ามินมีงานเฮ็ดมีงานทำอะนะมีเงินเดือนเป็นของตัวเองอะนะมินก็เลี้ยงเลี้ยงลูกเลี้ยงแม่ได้พี่น้องแต่ว่าปัจจุบันนี่ข่อยข่อยข่อยบ่มีหยังเลย เริ่มเริ่มนับหนึ่งใหม่กับลูกสองคนแล้วก็กับแม่พี่น้อง
เรียกเล่น
มีหยังก็ปันกันกินสามพ่อแม่ลูกอืมเอื้อยอ้ายน้องแต่ข่อยมีหยังก็ปันกันกิน อืมบ่ได้บ่ได้ติบ่ได้หยังดอก อืมถ้ามีเวียกเฮ็ดงานทำข้อยก็สิไปจ้า
แม่พ่อพ่อเก่า
ทักทายสบายดีเด้อสบายดีหกสิบสี่คนเด้อ
แม่ว่าเด้อ พ่อ แม่ใหม่กับแม่เก่าแม่แม่
<laughs> เว้าความจริงลูกเว้าโลดแม่บ่ฮ้ายดอก
แม่ว่าพ่อกับแม่เด้อพ่อที่ช่วยกับกัน
เอออ่ะๆเว้าไผสิสวยกว่ากันไผสวยกว่ากัน
แม่ว่าชื่อเดติ
<laughs> เอาสิเว้าเฮ็ดหยังข้อยบ่อยากเว้าเนาะ
ผู้ใหม่กับผู้เก่า
ไผผู้เก่าผู้ใหม่ในไส
ผู้เก่าผู้ใหม่
<laughs> เด้อทิพน้อยให้แม่เว้าว่าผู้เก่ากับผู้ใหม่ผู้ใดสวย <laughs> ไผสวยลูก
แม่
<laughs> ย้องแม่เจ้าของเด้อทิพน้อยเด้อมาเป็นแม่บ้านขายส้มตำมิ้นมิ้นตำส้มตำแซ่บเด้อ
แซ่บแห้ง
พี่ส้มอืมถามทิพน้อยเลยนี่ มิ้นตำส้มตำอร่อย
แซ่บนัวแห้ง
อ่า แซ่บนัวแฮงทิพน้อยว่าเนาะอี
บุเผ็ดฉ่ำ
<laughs> เออเพชรสิบหน่วยบ่อืมทักทายสบายดีตอนเย็นพี่น้อง
เผ็ดเม็ดหนึ่ง
ตอนนี้ก็สี่โมงครึ่งห้าโมงยังแล้วมาไลฟ์สดหิวข้าวแต่ว่ากินหมากไม้แทนอิ่มนะอิ่มแล้วถึงจะ
แม่อยากจับลูกมันเลยมันไม่จับ
ทิพน้อยสิเอ้าแม่เคยถามมาทิพน้อยว่าผู้สาวผู้สาวผู้สาวใหม่กับแม่ใหม่เจ้ากับแม่เก่าผู้ใดงามลูกแม่เก่าได้ถึงเจ้าสร้างย่องได้ทิพน้อยฮะ
แม่ตด
ข่อยเอิม <laughs> ข่อยเอิมก็บ่ได้ตอบ <laughs> ลูกข่อย <laughs> เสียงหัวนุ่งสลิปอยู่บ่เลยนี่
หนุ่ม
เออพี่น้องเสียง
บอได้หนุ่มสาย
เสียงหัวทิพน้อยก็มันอย่าเฮ็ดเด้นั่งดีๆเด้เอาเลย <laughs> แม่กับลูกพี่น้องเอ้ยลูกกับหัวอักๆแม่เอิม <laughs> แม่เอิมลูกโอ้ยโอ้ยยามทิพน้อยแล้วยิ้มงามคือแม่ได้ทิพน้อยยิ้มดูลูกอืมเรายิ้มงามคือแม่พี่น้องทิพน้อยยิ้มงามเด้ออืม
เขาคิดว่าแม่ แค่เขาคือเด็ก
เวลา เวลานะเวลาแม่ไปหลิ้นนะนะเวลาแม่ไปหลิ้นลูกสิแม่แต่งโตวหั้นนะทิพน้อยสิมาบอกแม่คือแต่งตัวสวยแท้บัดนี้ได้ทิพน้อยได้ <laughs> ย้องแม่แม่คือแต่งตัวสวยแท้เออจักไปไส
แม่ก็แต่งตัวสวยแท้
<laughs> อืมก็สิไลฟ์สดหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องมื้อนี้เด้อบ่ได้ไลฟ์สดบ่ได้สดหลายเด้อเดี๋ยวเจ้าสิรำคาญสิไลฟ์สดจักสิบ ซาวนาทีก็พอ
รำคาญบาบอะรำคาญมาดี
เอาอย่ารำคาญเฮานี่แหละเฮาเว้าหลายเนาะ
สำคัญเลย
อ่าเบิ่ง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 มานี่แม่สิมัดผมใหม่เอาโทรศัพท์ตั้งเมนก่อนมานี่คอยมัดผมให้มาเร็วๆอ้าวอย่าบอกยาวมานี่
บ้า บ้า
เร็วเร็วแม่สิมาอ้าวมาเพื่อนเพื่อนโอ้ยโปโป้อันนั้นออกลูกนี่เพื่อนลูก
ฮะ
ปีโป้มันออกลูกในเสื่อได้มา
ฮะ
ปีโป้มันออกลูกอยู่ในเสื่อเกี่ยวเออเปื้อนลูกไปเฒ่าว่าสิซักอยู่ยังบ่ทันซักมาลูกมาแม่มัดผมให้
เมื่อกี้ไม่จับ
อ่ะเต้นเต้นโชว์มาเต้นโชว์พี่
เมื่อกี้ไม่จับไปใส่
มาเต้นโชว์
เมื่อกี้ไม่จับไป
เอาทีมหน่อยเต้นโชว์พี่น้องอ่ะโชว์โชว์โชว์ เอฟ ซี เต้นเต้นเต้นได้ไหมเอาเต้นเงินสวยๆมันยังก็ต้องเบิ่งมันยังก็มันยังก็มันยังเขาเต้นอ่ะนะเขาเต้นอะไรวะเต้นดูเออเออเต้นดู <laughs> ใหญ่แล้วสุดจะเอออีกปีสองปีกันใหญ่แล้วอดเอาเนาะ <laughs> ทักทายสบายดีเด้อเบิ่งในสีซบกะ
แม่
สีซบก็ออกงั้นยามันทักทายสบายดีจุมเจ้าฝากกดไลค์ให้มินแน่บ่ได้มีหยังหิวข้าวแล้วก็กินหมักไม้กินหมักไม้แล้วก็ล้มกระถิบน้อยเป็นตาจากหัวได้ไปลูกไปลิ้นน้ำหมูไป
บ้า
เดี๋ยวสิไลฟ์สดประมาณสิบสามนาทีนี่แหละพี่น้องแล้วก็สิปิดไลฟ์สดเจ้าหน่อยสมเจ้าสิรำคาญ <laughs>
ทางเลย
มามาอันนี้
จะบอกคนในลูกมึงไงเด้
อืมสวัสดีค่ะสบายดีจ้าสบายดีอยู่เด้อยังไม่ได้ไปหาหมอเลยมื้ออื่นมื้ออื่นด็อกเตอร์จะมาเอาเลือดไปตรวจ
เออ
อืมมันยังกัดเลย
ไม่ด่าเลยเหรอ
ไม่ได้ทำอะไรค่ะวันเนี้ยอยู่บ้านอืมเผ็ดจ้ะหมาออกลูกเก้าตัวปีโป้ออกลูก
แม่เหมือนมันมาก
อืมอืม ยังกัดคอ
เหมือนมากที่
หืมเบิ่งดู
ตัวนี้มันเหมือนมัน
งานจะพายเบิ่งมาหน่อยไหนลูก
ไม่ได้
อืม
คือมาเลย
ไอตัวเล็กเกิดแล้วจ้าหมาเกิดแล้วพี่น้องหลายหลาย
มาดูดิคะทุกคน
อืมปีโป้คอยออกลูกแล้วพี่น้องนี่ตัวนี้คือปีโป้นี่
แม่เขาอยากจับมัน
จับได้ไหม เป็นยังจับเอาแล้วอย่าได้อืมอืมอืมนี่เก้าตัวพี่น้องเก้าตัว
แม่เขาขอจับแน่
จับโลดจับโลด
มันไม่ด่าปะ
มันยังมันสิมันยังด่าอิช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 
ตีแม่มันจ้ะอีอีอี
อืม อย่าเห็ดใส่มันนะเก้าตัวพี่น้องเก้าตัวมาได้ลูกอ้าวอย่าเห็นมันลูกเก้าโตมาได้ลูกพี่ลึกอะไร ขอดูตุ่นอะไรคะตุ่น
ตุน
อะไรคะตุ่นตุ่น
ตุน แม่ตัวสองตัวนี่แหละเหมือน
<laughs>
แม่ แม่สองตัวนี่แหละเหมือน
เออหลายตัวอยู่ลูกสามตัวมันเหมือนนั่นน่ะเหมือนปีโป้นี่
นี่เด้นี่เด้นี่เด้
ตัวนี้แม่บ่ให้ไผตัวนี้ไม่ใช่เอาเมียนมาลูกเนาะ
เขาตั้งชื่อว่าโรส
<laughs> ทีมน้อยตั้งชื่อเลยโรสบ่ลูก
แมน
มาหน่อยพี่น้อง
เขาตั้งชื่อว่าโค
ฮะ
เขาตั้งชื่อว่าโค
โค เออเอาตัวนี้นะเฮาเนาะ
โดย
เอาเมียเอาเมียนเอาเมียนยุ่งเอาเมียน
บอก
เอามายังเอายังเนี่ยไปนั่งเอาเมียนป้าไปนั่งเอาพี่จักนี่เอามันเมียนเอามาให้อยู่กับแม่มันตกได้
ถ้าว่าเห็นตักเจอ
วันนี้ฮะแม่มันตาเขียวอยู่ฮะ
แม่นบะ
แม่มันตาเขียวใส่เจ้าอยู่ ทักทายสบายดีเด้อสามสิบห้าคนพี่น้องบ่ได้มีหยังดอก
ตัวสามสิบห้าคน
อืม อ่ะก็มีสามสิบห้าคนเนาะลูก อ่ะ ผู้ใดอยากให้มิ้นไลฟ์สดต่อกับคอมเมนต์นะพี่น้องเด้อผู้ใดอยากให้มิ้นปิดไลฟ์สดกับคอมเมนต์แน่เด้อ ผู้ใดอยากให้มิ้นปิดไลฟ์สดบ่ต้องคอมเมนต์ก็ได้ ทักทายสบายดีสี่สิบสามคนเด้อ สวัสดีค่ะคุณวิคุณชัยบ่ ทักทายสบายดีพี่น้องบ่ได้เฮ็ดหยังอยู่บ้านจ้ะ เจ้าเจ้าฮู้บ่ข่อยกินข่อยกินหยังไปแน่มื้อนี้ ข่อยกินกาแฟนมถุงหนึ่งกินอเมซอนจอกหนึ่งแล้วก็มากิน องุ่นอีก คือเบิ่งเจ้า ลดหุ่นข่อยต้องกินหลายๆภายในน่ะ ภายบ่ายโมงหาสี่โมงต้องกินหลายๆอืม หกเจ็ดโมงเฮาบ่ได้กินได้บัดนี้ท้องเฮามันสิว่าง
แม่เขาตั้งชื่อว่า หมูเด้ง
โดยโดยหมูเด้งก็ได้ กินหลายๆช่วงบ่ายโมงหาสี่โมงห้าโมงกินหลายๆพี่น้องกินให้มันอิ่ม อืมกลางคืนเฮาบ่ได้กินได้บัดนี้แค่ไปกินเบียร์ก็บ่ได้กินข้าว เจ้าคิดออกบ่บ่ได้กินข้าวไปกินเบียร์ท้องมันว่าง
ก็จะเอื้อเห็ดได้ก็ไปทะลุ
อืมรู้สึกว่าน้ำหนักลงหลายเติบเด้อพี่น้องเด้ออืมรู้สึกว่าน้ำหนักลงแหละ แล้วก็สิหยุดแล้วบัดนี้อยู่ในบางห้าสิบกิโลก็สิหยุดแล้วสิบ่ลดต่อ เราต้องควบคุมอาหารคือเก่าได้น้ำหนักจึงคงที่แค่เฮาแค่เฮาควบคุมอาหาร
แม่มาเบิ่งให้เขาอยากจับลูก
จับโลดแค่เฮาควบคุมอาหารเฮากินคือเก่ากินปกติเช้าเพลแลงก็ตุ้ยขึ้นมาคือเก่าพี่น้องฉะนั้นเฮาต้องควบคุมอาหารคือเฮาเคยกินไปตลอดไปตลอดจนน้ำหนักเฮามันคงที่เป็นเท่าใดเดือนเป็นเท่าใดปีเฮาจึง จะกินปกติ สบายดีสี่สิบเจ็ดคนเด้อฝากกดไลค์ให้มิ้นแหน่พี่น้อง ลดหุ่นข่อยนี่สบายนะตื่นเช้ามานี่กินกาแฟก่อนเลยกินกาแฟดำนี่แหละกาแฟธรรมดานี่แหละจนสิบสองโมงหิวข้าวเฮากินข้าวกินกินไปจนฮอดสี่ห้าโมงอืม
อีปีโป้มันห่วง
แล้วก็หยุด เจ้าอย่าไปเฮ็ดมันแหละ อย่าไปจับโลกมันหวงนั่น
มันอยากจับลูกมัน
พอแล้ว ปีโป้เด้อ